สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเอ่อเส้นทางชีวิตแล้วก็อาชีพของคนในวงการบันเทิงไทยที่เชื่อว่าหลายคนคุ้นชื่อกันดี คุณออยธนาสุทธิกมลค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็เป็นเหมือนเออบทสรุปประวัติของเขานะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเบื้องต้น การศึกษา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือบทบาทในวงการบันเทิง
ครับข้อมูลค่อนข้างจะรอบด้านทีเดียว
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือ ลองมองผ่านข้อมูลเหล่านี้ดู ว่ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับตัวตนหรือว่าเส้นทางของเขาได้บ้าง มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหม
อืม
มีจุดเปลี่ยนสำคัญ หรือแง่มุมไหนที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำโดยเฉพาะแบบภาพจำตอนเป็นดูโอ Live Oil นะคะ
ครับ อันนั้นชัดเจนมาก
แล้วก็ฉายาหนุ่มหน้าเด็กตลอดกาลที่แบบติดตัวเขามาตลอดเลย
ใช่ครับ ใช่
งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ ชื่อที่คุ้นเคยคือออยธนาสุทธิกมล แต่ว่ามีเกร็ดนิดนึงคือ จริงๆ เขามีชื่อเดิมด้วย คือธนาอาจาริยังกูล
อ๋อ ครับ การเปลี่ยนชื่อจริงในวงการบันเทิงนี่ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พบได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยไม่ได้บอกเหตุผลไว้นะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนชื่อก็อาจจะแบบสะท้อนการเริ่มต้นใหม่
อืม
หรือเป็นการปรับภาพลักษณ์ให้เข้ากับอาชีพในวงการก็ได้ ซึ่งก็เอ่อเป็นเรื่องปกติแหละครับ การมีชื่อที่จำง่าย ความหมายดี ก็อาจจะช่วยเรื่องแปลนบุคคลได้
น่าสนใจค่ะ เหมือนการปรับตัวตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ นอกจากชื่อแล้วที่รู้มาคือคุณออยเกิดวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ที่ราชบุรีค่ะ
ครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็เอ่อหมายความว่าอยู่ในวงการมานานมากแล้วนะครับ
นานมากจริง ๆ ค่ะ
หลายสิบปีเลย การยืนระยะได้นานขนาดนี้ในวงการที่แบบมีการแข่งขันสูง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก็ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ
จริงด้วยค่ะ การอยู่ในสปอตไลท์นานๆ นี่ไม่ง่ายเลย ทีนี้มาดูเรื่องเรียนกันบ้างนะคะ ข้อมูลบอกว่าเขาจบคณะนิเทศศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกริกค่ะ
อืม ตรงนี้น่าสนใจนะครับ การเลือกเรียนนิเทศศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับเอ่อการสื่อสารโดยตรงเลย การสร้างสรรค์สื่อการ พี อาร์
ค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่สอดคล้องมากๆ กับการทำงานในวงการบันเทิงนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงหน้ากล้อง
อ๋อ
แต่รวมถึงความเข้าใจพวกกลไกเบื้องหลัง การสื่อสารภาพลักษณ์ หรือแม้แต่การสร้างแบรนด์ตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายความว่าการเรียนด้านนี้อาจจะไม่ได้ช่วยแค่เรื่อง acting หรือร้องเพลงโดยตรง แต่ให้มุมมองหรือแบบเครื่องมือจัดการอาชีพในระยะยาวด้วยเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะนิเทศศาสตร์สอนให้เข้าใจกระบวนการสื่อสารทั้งหมดเลย ตั้งแต่ผลิตไปจนถึงคนรับสาร
ค่ะ
การมีความเข้าใจตรงเนี้ยก็อาจเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้เขาสามารถแบบปรับตัววางแผนเส้นทางอาชีพได้ดีขึ้น
อื ม
ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เน้นงานเพลง หรือพอมาเน้นงานแสดงเป็นหลักก็ตาม มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความสามารถในการยืนระยะที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากค่ะทำให้เห็นว่าการศึกษาก็มีส่วนส่งเสริมอาชีพได้เหมือนกันนะคะ เอาล่ะค่ะ มาถึงส่วนสำคัญที่หลายคนจำเขาได้ดีที่สุด
ครับ
เส้นทางในวงการบันเทิงจากข้อมูลคือเขามีผลงานหลากหลายนะ ทั้งร้องเพลง เล่นละคร
ครับ
เล่นหนัง
ครับ ครบเครื่องทีเดียว
แต่ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อออยธนาแบบเป็นที่รู้จักมากๆเลย คงหนีไม่พ้นการเป็นศิลปินคู่ Live Oil
ใช่เลยครับ
ร่วมกับคุณลิฟสุพจน์ อันนี้คือดังมากจริง ๆ นะคะ ช่วงยุค เก้าสิบ
ใช่ครับใช่ การเป็นส่วนหนึ่งของ Live Oil นี่ไม่ใช่แค่สำเร็จในฐานะนักร้องนะครับ แต่มันคือการเป็นส่วนหนึ่งของแบบปรากฏการณ์วัฒนธรรมป๊อปยุค เก้าสิบ เลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ช่วงนั้นเป็นยุคทองของเพลงป๊อปไทยเลยนะ ค่ายเพลงแข่งกันมาก แล้วรูปแบบดูโอชายเนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงมาก
ทำไมตอนนั้นดูโอถึงฮิตเป็นพิเศษล่ะคะ พอจะอธิบายได้ไหม
เอ่อมันมีหลายปัจจัยนะครับ ทั้งเรื่องภาพลักษณ์ที่ดูเข้าถึงง่าย ดูเป็นเพื่อนกัน มีเคมีที่เข้ากัน
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีเสน่ห์ต่างจากศิลปินเดี่ยว แล้วก็แนวเพลงด้วย ส่วนใหญ่เป็นป๊อปฟังง่าย สดใส เหมาะกับวัยรุ่นยุคนั้น
อืม
แล้วค่ายเพลงก็โปรโมทหนักมาก สร้างกระแสได้ตลอด Live Oil เองก็มีจุดเด่นที่ภาพลักษณ์สดใส ขี้เล่น เพลงก็ฮิตติดหูมาก
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างร่มบ่อจอยหรือสวนทางนี่ คือเปิดปุ๊บร้องตามกันได้ทั้งเมืองเลย กลายเป็นสัญลักษณ์วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ไปเลยครับ
นึกภาพตามเลยค่ะ ตอนนั้นคือไปไหนก็ได้ยินจริง ๆ การเริ่มต้นที่แข็งแรงแบบนี้ มันมีผลต่อเส้นทางหลังจากนั้นของเขามากน้อยแค่ไหนคะ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
มีผลมากแน่นอนครับ การดังมากๆตั้งแต่ยังวัยรุ่นในฐานะนักร้องเนี่ยทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง มีฐานแฟนคลับที่แบบค่อนข้างเหนียวแน่นเลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญเลยนะ ในการต่อยอดไปงานด้านอื่น โดยเฉพาะงานแสดง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ การแบบสลัดภาพจำของการเป็นนักร้องวัยรุ่น หรือการเป็นออยลิฟออยเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ
ศิลปินหลายคนต้องเจอเหมือนกัน เวลาเปลี่ยนบทบาท
นั่นสินะคะ การเปลี่ยนผ่านจากนักร้องไอดอลมาเป็นนักแสดงเต็มตัว น่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ข้อมูลบอกว่าเขาก็มีงานแสดงตามมาเยอะมาก ทั้งละครทั้งหนัง
ครับ
ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจในเส้นทางการแสดงของเขาบ้างไหมคะ
เท่าที่เห็นจากภาพรวมผลงานตามข้อมูลที่เรามีนะครับ เขาก็มีงานแสดงมาเรื่อยๆ นะ อย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาฝีมือการแสดงจนเป็นที่ยอมรับในระดับหนึ่ง การที่สามารถเปลี่ยนผ่านจากนักร้อง มาเป็นนักแสดงได้สำเร็จ แล้วมีผลงานออกมาเรื่อยๆ เนี่ย
อืม
ก็ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถ ความมุ่งมั่นได้ดีทีเดียวครับ อาจจะน่าสนใจนะ ถ้าได้ดูรายละเอียดว่า บทบาทช่วงแรก ๆ เป็นยังไง
ค่ะ
มันเชื่อมกับภาพเดิมไหม หรือว่าฉีกแนวไปเลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น แต่การยืนระยะในฐานะนักแสดงได้ ก็บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขา
หนุ่มหน้าเด็กตลอดกาล
ครับ ใช่เลย เรื่องภาพลักษณ์นี่สำคัญมากนะครับในวงการบันเทิง การที่คุณออยธนามีภาพลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์หรือหน้าเด็กอย่างที่เรียกกันเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นเหมือนเครื่องหมายการค้า หรือจุดเด่นที่ทำให้คนจำเขาได้ง่าย แล้วก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่เรื่อยๆ แม้เวลาจะผ่านไปนาน
การมีภาพลักษณ์แบบนี้มันส่งผลดีต่ออาชีพในระยะยาวเสมอไปไหมคะ หรือว่าอาจจะมีข้อจำกัดอะไรซ่อนอยู่บ้าง
เป็นคำถามที่ดีครับ ในแง่หนึ่ง ภาพลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์ก็อาจจะช่วยให้เขายังคงได้รับความสนใจจากสื่อนะ ได้รับบทที่หลากหลายขึ้น หรืออาจจะได้เปรียบเรื่องงานพรีเซนเตอร์สินค้าเกี่ยวกับความงาม สุขภาพ
อ๋อ ค่ะ
แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งมันก็อาจจะสร้างความท้าทายได้เหมือนกัน เช่น การที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น เวลาต้องรับบทที่ดูโตขึ้น
อืม
มีความซับซ้อนทางอารมณ์มากขึ้น หรือบทที่ต้องอาศัยภาพที่ดูภูมิฐาน น่าเชื่อถือ คนดูก็อาจจะยังติดภาพเดิมๆอยู่บ้าง
เข้าใจเลยค่ะ
ครับ การสร้างสมดุลระหว่างภาพลักษณ์ที่เป็นที่จดจำกับการเติบโตในฐานะนักแสดงที่ต้องเล่นได้หลายบทบาทเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะ คือเป็นที่จำง่ายแต่ก็อาจจะถูกจำกัดด้วยภาพนั้นๆ ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ มันคือการบริหารจัดการภาพลักษณ์ ควบคู่ไปกับการพัฒนาฝีมือ ซึ่งศิลปินที่ยืนระยะได้นานๆ มักจะทำตรงนี้ได้ดี
ค่ะ
คือสามารถใช้ประโยชน์จากภาพลักษณ์ที่เป็นจุดแข็ง ขณะเดียวกันก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้านอื่น เพื่อให้รับมือกับบทบาทและความท้าทายใหม่ ๆ ได้
พอเราคุยกันมาถึงตรงนี้ ลองมองย้อนกลับไปดูข้อมูลทั้งหมด มันก็ทำให้เห็นภาพรวมที่น่าสนใจเกี่ยวกับคุณออยธนานะคะ
ครับ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้น การเปลี่ยนชื่อ การเรียนที่ดูจะส่งเสริมอาชีพ การแจ้งเกิดสวยๆ ตอนเป็น Lift Oil
ครับ ปรากฏการณ์ยุค เก้าสิบ
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนผ่านมาเป็นนักแสดงที่มีงานต่อเนื่อง แล้วก็ภาพลักษณ์หน้าเด็กที่เป็นเอกลักษณ์มาก
ครับ ข้อมูลชีวประวัติพวกเนี้ยเหมือนเป็นโครงร่างให้เราเห็นเส้นทางการเดินทางของเขานะครับ แต่สิ่งที่อยู่ระหว่างบรรทัด หรือสิ่งที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้
ๆ ค่ะ
คือเรื่องของการปรับตัว การตัดสินใจในแต่ละช่วงเวลา การรับมือกับความคาดหวัง แรงกดดันต่าง
อืม
ๆ ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญไม่แพ้กัน ที่ทำให้เขายังอยู่ในวงการมาได้จนถึงทุกวันนี้
ถ้าอย่างนั้นจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มีประเด็นไหนที่ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ หรือเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ออยธนายังเป็นที่รู้จักมีพื้นที่ในวงการอยู่คะ
ผมคิดว่ามีเอ่อสองสามประเด็นนะครับหนึ่งคือการเริ่มต้นที่แข็งแกร่งมากๆกับ Live Oil
ค่ะ
มันเหมือนเป็นการสร้างฐานที่มั่นคงให้เขาตั้งแต่แรกเลย สอง คือความสามารถในการเปลี่ยนผ่านบทบาทจากนักร้องมาเป็นนักแสดง ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะทำได้สำเร็จนะ
จริงค่ะ
และ สาม คือการรักษามาตรฐานทั้งเรื่องงานและภาพลักษณ์ส่วนตัวได้ค่อนข้างดีทำให้เขายังคงมีความน่าสนใจ แล้วก็ได้รับโอกาสในวงการอย่างต่อเนื่อง
อืม มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องหน้าเด็กอย่างเดียวนะคะ แต่คือการผสมผสานกันของหลาย ๆ อย่าง ทั้งโอกาส จังหวะ ความสามารถ การวางตัว
ฟังดูแล้วเส้นทางของเขาก็สะท้อนภาพของวงการบันเทิงไทย ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาได้เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยค่ะ ทั้งการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย แนวเพลง รูปแบบดารา
ใช่ครับ การศึกษาเรื่องราวของคนคนหนึ่งในวงการก็เหมือนกับการได้เห็นภาพย่อส่วนของประวัติศาสตร์วงการบันเทิงในช่วงนั้นๆ ไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลประวัติของคุณออยธนาก็ให้ภาพนั้นกับเราได้พอสมควรเลยครับ
เอาละค่ะ จากที่เราได้เจาะลึกข้อมูลประวัติของคุณออยธนาสุทธิกมลกันมา ก็หวังว่าจะทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นภาพรวม แล้วก็แง่มุมต่าง ๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเขามากขึ้นนะคะ
ครับ แต่แน่นอนว่านี่เป็นเพียงภาพที่ประกอบขึ้นจากข้อมูลที่เรามีนะครับ เรื่องราวจริง ๆ ย่อมซับซ้อนกว่านี้เสมอ
ค่ะ
สิ่งที่น่าคิดต่อยอดไปจากที่เราคุยกันวันนี้ อาจจะเป็นคำถามที่ว่า ในยุคที่วงการบันเทิงมันเปลี่ยนเร็วมาก มีศิลปินใหม่ ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม
อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ที่จะทำให้คนคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่คุณออยธนานะครับ แต่หมายถึงศิลปินทั่วไปเลย สามารถรักษาความนิยม แล้วก็ยืนหยัดในเส้นทางอาชีพนี้ได้ยาวนาน
ค่ะ
มันคือการปรับตัว การสร้างแบรนด์ ความสามารถจริง ๆ หรือเป็นเรื่องของโชคจังหวะ
อืม
การลองมองเรื่องราวของคุณออยธนาผ่านเลนส์นี้ อาจจะให้มุมมองที่น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้ขบคิดต่อยอดได้ดีจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ